ครับ สวัสดีครับผม พบกันแล้วครับ วันนี้มีเมนูเด็ดมาเมนูหนึ่งแล้วครับ นี่ครับ มัสมั่นไก่ครับ มัสมั่นไก่ มัสมั่นไก่นะครับ สุดยอด สุดยอด ต้มน้ำก่อนนะครับ ต้มน้ำเลย ใส่หางกะทิลงไปก่อนครับ หางกะทิลงไปเคี่ยวก่อนสักพักหนึ่ง กีฬาวันนี้ ลายเครื่องแกงก่อนครับ นี่ครับ แกงมัสมั่นสองถุงครับ เปล่าร่างไว้วันนี้ โอ้ย มันตุ๊บๆ ไปเลยครับ
มาเดี๋ยว
ใส่เคยแกงก่อนครับ เคยแกง เคยแกง ใส่สองช้อนครับ โอ้ยครับ เคยนี่
โอ้ย อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย
หรอย หรอย หรอยลาวันนี้ ลายเครื่องก่อนครับ ลายเครื่องก่อน ดูเดือดลาวันนี้ ดูเดือดลา ลายเครื่องแกงก่อนครับ มัสมั่นไก่ลาวันนี้ เราลายเครื่องตั้งกันบ้างครับ เราก็ใช้กันตัวเดียว สูตรนี้มันเป็นสูตรเด็ด ให้เปื่อยเร็ว ใส่ไก่ก่อน เลยตัวเดียวนะครับ ชัดเจนเลย ชัดเจนเลย นี่ก็เปล่าครับ
เริ่มเลย เริ่มเลย เต็มหม้อเลย
ตัวนี้ 3 โลครับ 3 โล
เต็มหม้อเลยวันนี้
3 โลเต็มหม้อเลยตัวนี้ โอ้ นักเลงเลยครับ โอ้ นักเลงเลยครับ หรอยลาวันนี้ หรอยลา มีผู้ช่วยกันนะครับ วันนี้ผู้ช่วยมาคนหนึ่งครับ นั่งอยู่ข้างนะครับ พี่รัก พี่รักเรา พี่รักเราครับ จากหม้อเดียว หม้อลั่นเวลาวันนี้ เลยจินๆ นะ โลแม็กมันครับ โลแม็ก โลแม็กมัน โลแม็กมัน โอ้ย อันเลย หรอยลาวันนี้ ต้องคนพี่รักเลยวันนี้ เด็กเบิ้งเรื่องนั้นไหม จัดไปลา หม้อเดียวครับ จัดจีลาวันนี้ จัดจีลา
อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย
โลแม็กมันนั้นครับ โลแม็กตรงกลางครับ ยางดีอยู่เลย
ไม่ไปเลยเว้ย
สุดยอดเลย สุดยอดเลย ไอ้ยะ หม้อเติบลา
มันได้ก็เริ่มมาแล้ว น้ำจุ่มไป
หม้อเติบลาวันนี้ หลังจากนั้นก็รอก่อนครับรอก่อน ให้มันปรุงก่อนไม่ต้องได้เครื่องก่อนนะครับ ให้มันปรุงก่อนปิดกว้าไปก่อน ตาลา หลังจากที่ว่าโลกครับไอ้ยะน้ำจ้าอะไรกีฬาเลยครับ ได้เลย โลก่อนครับโลก่อน โลก่อน ระวังที่โล เดือดน้อยๆแล้วครับเรามาได้เครื่องแกงกันเลยครับได้เครื่องแกงอะไร นี่ครับเครื่องแกงมันประมาณนี้จ้ะมันตุกๆเลยได้จ้าดครับไม่ต้องเว้นเลย ได้ไหม หมดหม้อลงไปเลยนะ จีลาวเลย ดูเดือดลาดูเดือดลา
งงงอยู่อย่างนี้มาแล้ว
งงเลยครับงงเลย นี่ก็ ใส่เครื่องปรุงครับ ใส่เครื่องปรุงปรุงตั้งอะไรบ้าง เกลือกับตะโจน ปล่อยตื้อมาลาเลยเดียว ตามนักโจรกับปูนปูนไปเลย ที่คาดไม่ได้ก็คือรสดีนะครับรสดีไม่ต้องมากับคือโง่โบ คือโง่คือโง่ไปเรื่อยครับโรยรับรองครับ โรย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  หลังจากนั้นปิดกว้างไว้ก่อนนะครับรอบนี้ โลให้มันเปื่อยต้มไปนักน้ำอย่าบุ้ง กดมาเล่กันลาว
ไปนอนก่อน
มาเล่กันคนครับ ยะ มัวเลยครับ ผงแหลกๆเลยครับ ระวังกิโลเอายะปรุงแล้วครับปรุงแล้วปรุงแล้ว หลังจากนั้นก็ ถึงหัวตีไปก็ลาครับหัวตีหัวตี ใส่หัวตีไปลา แล้วก็เคี่ยวไว้ก็ลาครับ เคี่ยวไว้ก็ลา เคี่ยวไว้สักพักก็ลานะครับ ยังอยู่ว่า ไอ้นานขึ้นได้เลยครับโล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 เปื่อยก็ลาครับ
เจ้าจะลืมไหมเนี่ยก็เดียว อะไรนะ เจ้าจะลืม
นานแล้วนะครับ เปื่อยแล้ว เปื่อยแล้ว เปื่อยแล้ว
มาถึง
อย่าเลยนะครับ
มันน่ะถึง
ปรุงเล็กๆ เลยครับ ปรุงเล็กๆ เลย โรย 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 เนี่ยเปื่อยด่ะ
เป็นกีฬาอะไรครับ
จิ้มแรกก่อนครับ จิ้มแรกก่อน โรยไปแล้วก็
โอ้ย อย่างนี้เนี่ย
จิ้มแรกก่อน จิ้มแรกก่อนครับ เปื่อยอย่างแรงครับ เปื่อยอย่างแรง จิ้มน้ำมันก่อน ไอ้ยา ได้แรง ได้แรง แบบนี้ครับ อร่อย อร่อย ได้เปื่อยแล้วครับ ได้เปื่อยแล้ว
หอยนวลหนกเรา น้ำว่าถึงเนาะ
เปื่อยเลยครับ รสนี้ เกี่ยวกับแกดำจะบุ้งครับ
ตั้งกับบุ้ง
ร้อยครับ ร้อย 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 ร้อย
เพิ่งตื่น ตั้งกับบุ้ง
เปื่อยร้อยครับ เปื่อยร้อย เปื่อยร้อย ไอ้เหี้ย สุดยอดเลย
ลำมาดีเนาะ เดี๋ยวว่า
ไอ้เหี้ย บ้าน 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 ได้แรง ได้แรง
ปลาหลงก็เป็น อ้าวหมู อ้าวหมู
ไอ้ยา ว่าเปื่อยยา
เปื่อยแล้ว
เปื่อยล้อแม็กหลุดเลยครับ เนี่ยนะ
ล้อแม็กหลุด
ล้อแม็กยางหลุดเลยครับ เปื่อยความที่เปื่อย เกี่ยวต้านร่องรูครับ ไหนเปื่อยล่ะ ไอ้เหี้ย น่ากินมากเลยครับ ใครเห็นคลิปนี้นะครับ ก็กดติดตามทางช่อง YouTube กันนะครับนะ ทางเฟซกัน ทาง TikTok ด้วยครับ ว่าเปื่อยดีลุงเอ้ย
มันยังปิ้นมาอ่ะ
จานนี้ เล่นงมันตะ เล่นงมันตะ อย่า โรย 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 เปื่อยพลุยเลย เปื่อยพลุยเลย ไอ้ยะ
โอ้ย วับ ต้องด้วยอ่ะ ยัง
รอ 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 รอ
แล้วก็ล่าร้อน ซึ่งมาวันนี้ร้อน โอ้ย
น้ำมันลายา แกงมัสมั่นไก่ครับ โรยพี่ดักเอ้ย อย่าละลายในปากเลยครับ ละลายในปากเลย อื้อเลยล่ะ อื้อ
ก็ยังมาเนี่ย ว่าก็ยัง ยังปากเลยเหรอ ตึงไงคุณหนังเลย
ได้กาลาครับคืนนี้
คุยหนังแน่เลย ตึงไงจริงๆ
เปื่อยร้อยกับเปื่อยร้อยยัน ไอ้ยะได้แรงเลยยัน
เล็กเลย
เลยอะไรนี่
ก่อน
เละเปื่อยนะครับไอ้ยะร้อยร้อยร้อยได้ก้าวหล่นหล่นยาตะกูมลาว
มันนั่ง
ใครเห็นคลิปนี้นะก็ติดตามกันนะครับนะตั้งยอง YouTube ตั้ง TikTok แล้วก็ตั้งเฟซด้วยนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนลาครับสวัสดีครับ